เดี๋ยวฟังกดอ่ะ มาดูนะครับ CF 300คันนี้จาก ชุมพรนะครับ อัพ CC กับทำช่วงล่างโช้คหน้าหลังแบบปรับได้นะครับ ข้างหน้าผมปรับไปแล้วนะครับ ถ้าลูกค้า ต้องการแข็งการอ่อนก็ ปรับเองนะครับ ตอนนี้ข้างหน้าผมปรับอยู่กลางๆนะครับ เอาขยมดู ข้างหน้าผมปรับอยู่ที่ หันเข้าสุดคลายออก 14 กิกนะครับ ถ้าเราอยากได้แข็งอีกนิดเราก็ปรับเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็ขี่ดูนะครับ ข้างหลังกดดู นี่ข้างหลังผมยังไม่ได้ปรับนะครับ ที่ปรับดู อันนี้ผมจะขันเข้าสุดเอาแข็งสุดเลยนะครับ วิธีการปรับนะครับ ถ้าเราชอบ แข็งชอบอ่อนยังไงเราก็ค่อยๆคลายออก ทีละกิ๊กทีละกิ๊กเราชอบแบบไหนก็ตามนั้นลองกดอันนี้สุดแล้วนะครับ นี่นะครับอ่ะ นี่ลูกค้ามีปัญหาเรื่องความสูงครับ ที่จริงมันต้องสูงกว่านี้นะครับโช้ค อันนี้ผมทำความสูงเท่าเดิมติดรถมานะครับเอากดไม้กดไม้ นี่นะครับ คลายออก สัก10 กิก นี่นะครับดูนะครับตัวปรับได้อยู่ด้านล่างนี่นะครับ กดดู นี่นะครับผมจะปรับแบบกลางๆไปให้นะครับถ้าลูกค้าบอกว่านิ่มไปเราก็ขันเข้านะครับ เตรียมกลับชุมพรได้แล้วครับ นี่ครับ